สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อจ้า กินตำหมักหุ่งน้ำกันเด้อจ้าตำหมักหุ่งอยู่นี่เด้อจ้า มีปลาดุกนะคะ เอาพี่ตาย่างยาวๆ
เลย
นะคะ กินกันกับพี่ตาสองคนนะคะ อยู่กันสองคนนะคะ ทุกคนมาเด้อจ้าข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้า มากิน บรรยากาศว่าจะกินส้มตำอย่างเดียวแซ่บท้อง <laughs> นิ้วมือก่อนทุกนิ้วเลย มาสันเลยไม่ได้กินข้าวเลยเท่าแกไม่อยู่ <laughs> เดี๋ยวค่อยให้ ข้าวเหนียวแกเองนะเนี่ย
เนื้อใหม่
ถ้าข้าวเหนียวซื้อมันไม่ใช่ มันจะเม็ดใหญ่กว่านี้ อืมแซ่บ
ก็ข้าวเหนียวใหม่ ซื้อไม่ใช่นะซื้อแล้ว
เอาคุณฟ้า
เงียบๆอย่างนี้เงียบๆอย่างนี้ พี่ยังไปเอาข้าวใหม่แม่พี่มาหุงเลย
เหรอ
แต่น้ำเยอะไม่ได้นะแฉะ
เอามาให้กินหน่อยวะ
ฮะ
ตักมาสักโลมาให้กินหน่อยวะ
เออเดี๋ยวเอามาให้
แต่ว่าพิษดีอยู่ใกล้สามสี่วันรู้สึกแอนผอมลงคือไม่ได้กินคนเดียวไง
มันเป็นข้าวเจ้าเลยพี่ไม่บ้านพี่ไม่ทำข้าวเหนียว
ไม่ใช่หมายถึงพิษดีแต่ไม่ได้นึ่งข้าวหลายวันรู้สึกแอนผอมลง
เหรอ
อืม มันต่างกันนะพี่ตา
พ่อพี่ทำคนเดียวได้ข้าวทั้งสองตันเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยด้วยจ้า มาเจอจ้ากินส้มตำแซ่บๆน้ำกันด้วยจ้า ถ่ายรูปไปเนี่ย ไอ้กดอันนี้เด้ออันข้างล่าง
ยัง
เบาๆหน่อยสิอ่ะ โอเค
เขาทำข้าวหมูเสร็จยัง
บอกไหม
หน้าบ้านเอง
ถ้าพ่อทำไมจะฆ่าหมดอยู่แล้ว
ฮะ
ทำทำไม
เดี๋ยว
จะฆ่าหมดอยู่แล้ว
เอาเขาจะใส่ต้มมาทำไม
จำไหม
ต้มไม่จัด
ก็พี่จอมมาพี่จ่ายไม่ได้มา
เขาจะเขาจะให้มันมาทำไม
ก็มันมันใช้เลยตอกไง
เหรอ
อืมสบายอยู่
ก็ดีนะ
อืม
ก็ดีนะ
แล้วก็เหนื่อยน้อยลง
สงสารมัน สงสารมัน
ก็นั่นแหละไม่มีงานทำ
แล้วมาวันไหน
เอาแล้วเขาให้มาวันไหนล่ะพี่ตาลูกมาจากไหนอ่ะ
ฮะ
ว่าพี่ตาลูกมาจากไหน
ไม่ต่ายบอกนะ
ก็นั่นแหละก็แสดงว่าใครไปรับมาหรือเปล่า
แต่มันบอกว่ามาละมาทำมันนั่นเด้ มันบอกว่าให้มันมาทำคอก
เขาก็บอกอย่างนั้นแหละแต่แต่มาอยู่นี่เชื่อหนู
หรอ
อืม
นี่ก็ดี เออมีคนเติมหมูไม่ต้อง
เดี๋ยวต้องมาเลขหาคนให้นี่
เออ ไม่ตายหรอกถ้าแกไม่ให้มาอยู่แล้ว
อืม คุ กินหน่อยอดไปเที่ยวเลย <laughs> ไม่ไปคุ้มครอง <laughs> พี่ต้อมติดใจเลยไม่กลับมาอีกเลย
ตอนที่คุยกับไอ้สายไอ้ตั้มมันก็มาฮัลโหลฮัลโหลกับพี่อยู่
อืม
มันนั่งกินข้าวอยู่
วันไหน
เมื่อวาน มามาอยู่กับโก้มันว่ะ
เมื่อคืนโทรไปก็ไม่รับ กดสายวางแล้วก็อ่าน
มันนั่งกินข้าวตอนประมาณเที่ยงแล้ว
พอแกไปที่นี่แหละจะได้ไปเที่ยวผู้หญิง
เป็นเมียน้อยโทรตามบอก
อืม
เมียน้อยโทรตามมา
ก็
หน้าหนาวเนาะต้องเฝ้าไปตัว ไม่เห็นพ่อใหญ่กรก็เลย คิดหอดทั้งพูดหรอวะต้องเฝ้าไป เห็นเขานั่งเขากอดเขาจกกันก็จะไปมัน
แซ่บ
เจ๊กินข้าว ไม่ไป
<laughs> ไม่เห็นรวดจอดนะ
แต่จะว่ามีใครดูอีกล่ะ
เขาไม่รู้หรอกตอนนี้เขายุ่งกับครัวอยู่
กล้องไง ก็เก๋
มีขับรถอยู่
อืมจะดูได้
อืม
แต่แกขับเดินเนาะ แกออกไปแป๊บเดียวแกถึงนู่นน่ะ
ขนาดแกไปไปบ้านนั่นน่ะตอนหนูไปอยู่บ้านแล้ว
เออ
อืมแกออกไปตอนตอนหนู ไปถึงบ้านน่ะ
ก็แกมาน่ะแกลงด่านไปแล้วไง
เหรอ
เออพอเอ็นมาน่ะ พี่ก็เงืดว่ะขอโทษเลยว่ะ
หนูไปเจออยู่บ้าน
เราไปลาเมียอยู่
ไม่คือแหว เขาคงลานเดี๋ยวมาขึ้นแล้วแหละ
มาเห็นก็พูดดีอยู่
พูดว่า
เขาพูดเรื่องสตอแล้ว
มาลบออก
พอจอผมเห็นตั้งเยอะคุยกับอาตี พี่ได้ยิน พอจอเห็นตั้งเยอะในตะกร้านั่นแหละก็ค้นหาไอ้คลิปเมื่อวานน่ะแก
ก็ แอนบอกเอาออกมาถ้าได้ใส่หมูกระทะ
เอาออกมาขาย เออก็บอกว่าไปเอาออกมาสไลด์ ใส่หมูกระทะ
คือถึงมันกิเลคือปัดออกให้หมดเลย มีสองวันมันมีสามชั้นใช่ไหมหนูก็เอานั่นมา ปัดออกให้หมดใช่เลยเสร็จแล้วหนูเอาไปล้างน้ำก่อนรอบนึงล้างให้กินห้องเย็นมันออกกันนะ บอกแต่ว่าไม่สวยไม่สวยเขาไม่เลยสั่งให้มาว่างเป็นก้อนแบบนั้นก็มาแปรรูปดิ
แล้วก็ทำแปรรูปเป็นคอหมูย่างไปอย่าง
ไม่เห็นออกมาหลาย
เอาออกมาแล้วไม่ใช่ใส่คืนหรอ
ๆใส่ละ Thank you แซ่บหลายพี่น้อง ฮะ
แล้วมาสแกนใส่นี่ไง
จ้า ทุกทีเลย ตอนนั่งอยู่เฉยๆ
แต่คนนั้นน่ะแต่คนสามสี่เครื่องน่ะ
ไม่มีใครมา แป๊บหนึ่งจ้า
เราบอกไปกินให้อิ่มก่อนไปใช่ปะอะไรพี่มากินข้าว
ลูกค้าประจำเนาะ อีกนาทีหนึ่งต้องแปดนาที งานก็รัดตัวพี่น้องเอ้ย จะไปแล้วค่ะ
ชอบมาแบบ
ถ้าไม่กินเนี่ยอร่อยอยู่เด้อ
ชอบมาแบบช่วงกินข้าวป่ะวะ เขาก็ไม่รู้หรอกเนาะว่าเราจะกินข้าวตอนไหนเนาะ
กินเป็นเวลาเสร็จเนาะ
เออรู้แล้ว
เขามารอฉัน ลูกค้า วี ไอ พี
รอแอน
ลูกค้าประจำ
รอสแกน ฮะ
ไม่ฉันกินข้าวอยู่ไม่ใช่หรอ
แกบอกว่ารอได้มากินข้าวอิ่มก่อนก็บอก
เดี๋ยวค่อยมา ไปก่อนนะคะทุกคนค่ะ